โอ้ยใหญ่เปล่า
ไอตัวเมื่อกี้เลย
<laughs> ขนาดเดิมปะ
อะไรอะไรรู้สึกว่าจะตัวเท่าเดิมเลยนะครับ
โอ้โหโอ้โห
อ๋อ
เอฟ ซี
เอฟซี
เอฟ ซีมึงอะ ดูดิปากมีกี่รู
ตัวใหม่อีกแล้ว
นี
เอฟซี
่ เอฟ ซี มึงอะชอบเลย ถ่ายแทบไม่ทันถ่ายแทบไม่ทันมาแล้วจ้าลูกรัก
ไอตัวไอตัวเมื่อกี้เหรอ
ไอ้ตัวเดิมมะเนี่ยเฮ้ย เอฟ ซี มึงปะเนี่ย ฮะดูปาก
ไอ
มีเบ็ดเกี่ยวกี่รูแล้วน่ะ ตัวเดิมป่ะตัวใหม่
ตัวใหม่ตัวใหม่
อืม
คน
ตุ้ม
เนี่ยติดแล้วจริงๆ
ติดปะ
ติด
นั่งมองอยู่นานจัดตัวเดิมหรือเปล่า
เอฟ ซี เอฟ
อุ้ย
ซี ผมอีกตามเคย
โอ้โห
เอฟ ซี ผมอีกตามเคยนะครับ
ปากมีกี่รู
เฮ้ย
ถามจริง
สองรูนี่อีกรูหนึ่ง
ไหนเน้นเน้นหนึ่งหนึ่ง
นี่ นี่นี่เมื่อกี้เกี่ยวเมื่อกี้เกี่ยวข้างในตรงนี้นี่นี่ออกนี่นี่เลือดนี่นี่ยังซิปอยู่เลยนี่
ใช่เหรอ เออ
ตัวเดิม